สวัสดีแฟนมวยไทยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 นะครับศึกจ้าวมวยไทยแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเริ่มแข่งขันกันในเวลาเที่ยง 20 แล้วก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางช่อง 3 ในเวลาเที่ยง 20 แฟนมวยท่านใดนะครับเข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องทีเด็ดมวยไทย7สีรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าครับ ไปดูคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเดโชชัยราชานนท์เจอกับชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์ เดโชชัยนะครับนักมวยจากกาฬสินธุ์ซ้อมค่ายราชานนท์เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือดีครบเครื่องสาดแข้งซ้ายต่อยซ้ายแรงในมีขวางหน้าสับศอกรูปร่างดีนะครับ ล่าสุดเลยชนะคะแนนเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศที่ศึกจ้าวมวยไทย113ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนโยเพชรชอจรบุญในศึกจ้าวมวยไทย111ปอนด์ครึ่งส่วนคู่ชกครับชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์นะครับมวยศรีสะเกษซ้อมสบุญมีฤทธิ์อายุ17สูง163เป็นมวยอาวุธครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีล่าสุด ชนะคะแนนยอดขุนทัพเจนดีพัทลุงในศึกมวยไทยพลังใหม่ต่อย112ปอนด์แล้วก็แพ้นกยก4เสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศในศึกมวยไทยพันธมิตรต่อย112ปอนด์ คู่นี้นะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันแต่ว่าทางด้านของเดโชชัยนะครับได้เปรียบรูปร่างนะครับสูงยาวใหญ่กว่า แล้วก็อาวุธดูจะหนักแรงกว่านะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์ไปได้ครับ ไปดูที่คู่2ของการถ่ายทอดสดครับพิกัด104ต่อ105ปอนด์ยอดมณีสวนจากคาเฟ่เจอกับ VIP สิทธิ์จ่าต้นเป็นการรีแมตช์แก้มือกัน ยอดมณีนะครับนักมวยจากสตูลซ้อมสวนจากคาเฟ่อายุ30สูง165เป็นมวยบู๊สู้ดีขยันออกอาวุธมีฮึดตลอด เข่าในล็อกลัดเด้งตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมเคยชนะมาล่าสุดก็ชนะคะแนน VIP สิทธิ์จ่าต้นในศึกจิตเมืองนนท์30 สิงหาคม68ต่อ106ปอนด์แล้วก็ชนะนกยก3เพชรโกยศแบงค์ยูโรในศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อวันที่24 เมษายน 2568 ต่อย105ปอนด์ส่วน VIP สิทธิ์จ่าต้นนะครับรุ่นน้องจากศรีสะเกษซ้อมที่โชควิทยาอายุ21สูง162เป็นมวยขวาประเภทเชิงไม่สนเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะนะครับขวาคอล็อกลัดเด้งตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงสู้ดีมีฮึดตลอดล่าสุดเลยแพ้คะแนนยอดมณีสวนจากคาเฟ่30 สิงหาคม 68 ในศึกจิตเมืองนนท์ต่อย106ปอนด์แล้วก็ชนะน้องยก3ดามพอวิสุทธ์ในศึกจิตเมืองนนท์ต่อย106ปอนด์นะครับ ทัศนมุมมองคู่นี้ครับ มองว่า VIP สิทธิ์จ่าต้นนะครับไฟนี้น่าจะแก้มือเอาชนะยอดมณีสวนจากคาเฟ่ไปได้ครับ แล้วก็ไปต่อกันที่คู่เอกศึกจ้าวมวยไทยสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างศิลาเงินลานาโฮมสเตย์เจอกับโอเล่สิงห์นครแว่นในพิกัด 132 ปอนด์ศิลาเงินนักมวยจากพัทลุงซ้อมลานนาโฮมสเตย์อายุ 23 สูง 170 เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในดีนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในขวางหน้าแทงยัดไส้แรงเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีล่าสุดเลย แพ้คะแนนสิริโชคสอสมัยในศึกมวยไทยพลังใหม่ 17 กันยา 68 ต่อย 130 ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยก 3 สตางค์ทองชอห้าพยัคฆ์ในศึกมวยไทยพลังใหม่ 13 สิงหา 68 ต่อย 131 ปอนด์ส่วนโอเล่สิงห์นครแว่น ดาวรุ่งจากอุบลอายุ 17 สูง 172 ซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์นครแว่นเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลจากอุบลนะครับถนัดขวาประเภทมวยเข่าเปิดเกมบู๊ดุดันล็อกลัดเด้งตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกอันตรายล่าสุดเลยชนะแพ้คะแนนวูคองสอเป็นบุตรในศึกเพชรยินดี 4 กันยา 68 ต่อย 133 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเก่งกล้าท็อปแฟรี่ยิมในศึกเพชรยินดี 17 กรกฎาคม 2568 ต่อย 135 ปอนด์ สำหรับคู่นี้นะครับศิลาเงินได้เก๋าได้กระดูกนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะโอเล่สิงห์นครแว่นหรือว่ารักไกเดชาหรือว่าอึ่งอุบลไปได้ครับ แล้วก็คู่ 4 ของการถ่ายทอดสดนะครับพิกัด 118 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างเพชรเก้าล้านอีเกิลมวยไทยเจอกันกับหยกมงคลสิงห์นครแว่นในพิกัด 118 ปอนด์เพชรเก้าล้านนักมวยพังงาซ้อมอีเกิลมวยไทยอายุ 17 สูง 174 74 เป็นมวยรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมเดินสาดแข้งต่อยหมัดวงในคีบค้ำแทงดีปลายแข็งแกร่งต่อยหมัดฟันศอกอันตราย ล่าสุดชนะน็อกยก 2 พิชานันท์สลัทภูมิในศึกมวยดีวิถีไทยต่อ 117 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก 2 ยอดวิชาสทเชษบ้านเข้าในศึกมวยดีวิถีไทยต่อ 116 ปอนด์ส่วนหยกมงคลสิงห์นครแว่น มวยอุบลนะครับอายุ 16 สูง 170 ซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์นครแว่นเป็นมวยเข่าสูงยาวนะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยวงในปั้มตีแข็งแรงขวางหน้าแทงดีแล้วก็มีศอกเป็นทีเด็ดลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับล่าสุดเลยชนะคะแนนศิวราชวรินทิดาในศึกเพชรยินดี 7 สิงหาคม 8 ต่อ 114 ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยก 4 ล้านก้าเกียรติชัยยุทธในศึกเพชรยินดี 19 มิถุนายน 2568 ต่อย 114 ปอนด์ สำหรับผู้ชนะคู่นี้นะครับคาดว่าจะเป็นเพชร9ล้านอีเกิลมวยไทยนะครับหมัดคมศอกคมรูปร่างดีกว่ากระดูกประสบการณ์ไม่เป็นรองน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะหยกมงคลสิงห์นครแว่นหรือว่าอึ่งอุบลไปได้ครับไปปิดท้ายกันที่3ตัวคัด3ตัวชอบศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 นะครับ ตัวแรกครับชอบที่เดโชชัยราชานนท์อาวุธหลากหลายลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตัว 2 ชอบที่ศิลาเงินลานนาโฮมสเตย์เก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่าและก็ตัวสุดท้ายชอบที่เพชร9ล้านอีเกิลมวยไทยหมัดศอกอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ